การอธิบายเรื่องของสัตว์ร้ายในหนังสือวิวรณ์เป็นหัวข้อหนึ่งที่มีการอธิบายอย่างแพร่หลายมากที่สุดในบรรดาหัวข้อต่างๆในพระคัมภีร์สิ่งหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของสัตว์ร้ายดูแล้วมีความน่าตื่นเต้นและน่าค้นหาโดยเฉพาะความหมายของตัวเลขต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ร้ายนั้น การให้ความหมายของสัตว์ร้ายนี้มักจะอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นการให้ความหมายที่ถูกต้องเพราะลักษณะของสัตว์ร้ายบางส่วนหมายถึงอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่ผ่านมาในอดีตตั้งแต่บาบิโลนเปอร์เซียกรีกและโรมันแต่สิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการสื่อสารไม่ใช่เรื่องการเข้าใจประวัติศาสตร์ ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวของสัตว์ร้ายไม่ได้เป็นเรื่องเล็กๆหรือเป็นเพียงเรื่องราวลึกลับพระคัมภีร์ให้น้ำหนักเรื่องของสัตว์ร้ายอย่างมากผู้เผยพระวจนะหลายๆท่านได้รับการเปิดเผยเรื่องราวของสัตว์ร้ายยอห์นก็เป็นท่านหนึ่งที่ได้รับการเปิดเผยและเรื่องราวเหล่านั้นยังได้ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือวิวรณ์ถึงสามบทจากทั้งหมดยี่สิบสองบท แท้จริงแล้วสัตว์ร้ายที่ถูกกล่าวถึงในหนังสือวิวรณ์มีทั้งหมดสามตัวคือมังกรสีแดงในวิวรณ์บทที่สิบสองสัตว์ร้ายที่ขึ้นมาจากทะเลและสัตว์ร้ายที่ออกมาจากแผ่นดินในวิวรณ์บทที่สิบสาม สัตว์ร้ายตัวแรกคือมังกรสีแดงมีเจ็ดหัวและมีเขาสิบเขาและแต่ละหัวมีมงกุฎสวมอยู่ถูกบันทึกเอาไว้ในวิวรณ์บทที่สิบสองทั้งบทกล่าวว่า มีหมายสำคัญอันอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นในสวรรค์คือหญิงคนหนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าและดาวสิบสองดวงเป็นมงกุฎบนศีรษะหญิงนั้นตั้งครรภ์และร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะจวนจะคลอดแล้ว จากนั้นมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในสวรรค์คือมังกรใหญ่สีแดงตัวหนึ่งมีเจ็ดหัวและสิบเขาทั้งเจ็ดหัวสวมมงกุฎหางของมันตวัดหนึ่งในสามของดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาบนโลก มังกรนั้นยืนอยู่หน้าหญิงที่กำลังจะคลอดเพื่อมันจะได้กินทารกในทันทีที่เกิดมา หญิงนั้นคลอดบุตรชายผู้ซึ่งจะปกครองมวลประชาชาติด้วยคทาเหล็กบุตรนั้นถูกฉวยออกมาและนำขึ้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้าไปยังพระที่นั่งของพระองค์ส่วนหญิงนั้นหนีไปยังถิ่นกันดารสู่ที่พำนักซึ่งพระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับนางที่นั่นนางจะได้รับการเลี้ยงดูเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัน และเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์มีคาเอลกับทูตสวรรค์ของเขาสู้รบกับมังกรและสมุนของมันฝ่ายของมังกรพ่ายแพ้ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์มังกรใหญ่ถูกเหวี่ยงลงมามังกรนี้คืองูดึกดำบรรพ์ที่เรียกกันว่ามารหรือซาตานผู้ล่อลวงคนทั้งโลกให้หลงผิดมันถูกเหวี่ยงลงมาบนโลกพร้อมกับทูตสวรรค์ของมัน แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังในสวรรค์กล่าวว่าบัดนี้ความรอดเดชานุภาพและราชอาณาจักรของพระเจ้าของเราและสิทธิอำนาจแห่งพระคริสต์ของพระองค์มาถึงแล้วเพราะผู้กล่าวโทษบรรดาพี่น้องของเราซึ่งกล่าวโทษเขาต่อหน้าพระเจ้าของเราทั้งวันทั้งคืนได้ถูกเหวี่ยงลงไปแล้ว พวกเขาชนะพยามารโดยพระโลหิตของพระเมสสโปดกและโดยคำพยานของตนพวกเขาไม่กลัวตายไม่เสียดายชีวิตเพราะฉะนั้นสวรรค์และชาวสวรรค์จงชื่นชมยินดีเถิดแต่วิบัติแก่แผ่นดินและทะเลเพราะมารได้ลงไปหาเจ้าด้วยความโกรธยิ่งนักเนื่องจากรู้ว่าเวลาของมันมีน้อย เมื่อมังกรเห็นว่าตนถูกทิ้งลงบนโลกก็ไล่ล่าหญิงซึ่งคลอดบุตรชายนั้นหญิงนั้นได้รับปีกพญาอินทรีสองปีกเพื่อจะได้บินไปยังที่ซึ่งจัดเตรียมไว้ให้นางในถิ่นกันดารที่นั่นนางจะได้รับการปกป้องเลี้ยงดูให้พ้นจากมังกรตลอดหนึ่งวาระสองวาระและครึ่งวาระ มังกรนั้นก็พ่นน้ำออกมามากมายเหมือนแม่น้ำเพื่อซัดนางให้ลอยไปตามกระแสน้ำแต่แผ่นดินช่วยนางไว้มันแยกออกสูบเอาแม่น้ำซึ่งมังกรพ่นออกจากปากลงไป แล้วมังกรก็โกรธแค้นหญิงนั้นและไปทำสงครามกับลูกหลานของนางที่เหลือคือคนเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าและยึดมั่นในคำพยานเรื่องพระเยซู ภาพเหตุการณ์ในวิวรณ์บทที่สิบสองเป็นสิ่งที่พระเจ้าสำแดงกับยอห์นให้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งที่มารซาตานกบฏต่อพระองค์ไม่ใช่เหตุการณ์ในลักษณะที่เกิดขึ้นจริงณเวลาที่ยอห์นอยู่ในโหมดวิญญาณและกำลังได้รับการสำแดงอยู่ สิ่งที่ปรากฏในวิวรณ์บทที่สิบสองเป็นเหมือนบทสรุปของทุกๆสิ่งซึ่งสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้ หญิงที่มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าและมีดาวสิบสองดวงเป็นมงกุฎหมายถึงชนชาติอิสราเอลหญิงนั้นเจ็บครรภ์และร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะจวนจะคลอดบุตรหมายถึงอิสราเอลในช่วงเวลาก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาบังเกิด วิวรณ์บทที่สิบสองข้อสี่กล่าวว่ามังกรสีแดงหรือมารซาตานยืนอยู่ตรงหน้าหญิงนั้นเพื่อต้องการสังหารทารกที่เกิดมาสิ่งที่น่าสังเกตคือทำไมมังกรไม่สังหารหญิงนั้นเพราะหากสังหารหญิงนั้นทารกก็ต้องตายแท้จริงแล้วมารซาตานไม่ได้เพียงยืนอยู่ตรงหน้าหญิงนั้นโดยไม่ทำอะไรมันพยายามกำจัดหญิงนั้นแต่ไม่สามารถทำได้พระคัมภีร์กล่าวว่าหญิงนั้นสวมดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์หมายถึงได้รับการปกป้องจากพระเจ้า สดุดีบทที่ แปดสิบสี่ ข้อ สิบเอ็ด กล่าวว่าเพราะพระเจ้าพระยาเวห์ทรงเป็นดวงตะวันและโล่กำบังองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพระคุณและเกียรติไม่มีสิ่งดีอันใดที่ทรงหน่วงเหนี่ยวไว้จากผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ที่ติ มารซาตานต้องการกำจัดหญิงที่กำลังจะคลอดบุตรหรือหมายถึงชนชาติอิสราเอลให้หมดสิ้นนับจากอดีตถึงปัจจุบันอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้นเริ่มจากในยุคสมัยของผู้วินิจฉัยจนถึงสมัยของกษัตริย์ดาวิดชาวฟิลิสเตียเป็นเครื่องมือของมารซาตานในการกำจัดชนชาติอิสราเอลแต่สุดท้ายชาวฟิลิสเตียทั้งหมดถูกกำจัดสูญสิ้นไปเพราะกองทัพอัสซีเรียในยุคที่อัสซีเรียเรืองอำนาจอิสราเอลทางตอนเหนือถูกยึดครองเมืองสมาเรียถูกทำให้กลายเป็นเมืองของคนมากมายหลายชนชาติและเป็นศูนย์กลางของบรรดารูปเคารพทั้งหลายจากนั้นอิสราเอลทางตอนใต้หรือที่เรียกว่ายูดาห์ถูกยึดครองโดยอาณาจักรบาบิโลนซึ่งขึ้นสู่การเป็นมหาอำนาจจากการเข้ายึดครองอัสซีเรียชาวอิสราเอลเผ่ายูดาห์และเบนยามินถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนานถึงเจ็ดสิบปีหลังจากนั้นอิสราเอลอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรเปอร์เซียซึ่งเปอร์เซียขึ้นสู่การเป็นมหาอำนาจจากการเข้ายึดครองอียิปต์ลิเดียและบาบิโลน อิสราเอลเกือบถูกกำจัดหลายครั้งครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในสมัยของเอสเธอร์โดยเอสเธอร์สามารถทำลายแผนการของฮามานและช่วยกู้ชาวอิสราเอลเอาไว้ได้จนมาถึงยุคสมัยของอาณาจักรกรีกโดยเฉพาะหลังจากอเล็กซานเดอร์มหาราชสิ้นพระชนม์อิสราเอลอยู่ภายใต้การยึดครองสลับไปสลับมาระหว่างขั้วอำนาจฝ่ายเหนือคือเซลูซิดและขั้วอำนาจฝ่ายใต้คือปโตเลมีในช่วงเวลานั้นอิสราเอลต้องกลายเป็นสมรภูมิรบตลอดเวลาผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากแต่อิสราเอลก็ยังอยู่รอดและยังไม่สิ้นชาติจนมาถึงสมัยของกษัตริย์กรีกที่มีชื่อว่าแอนติโอคัสที่สามผู้ที่ทำการกวาดล้างชาวอิสราเอลอย่างจริงจังคนอิสราเอลล้มตายจำนวนมากกษัตริย์องค์นี้ดูหมิ่นพระเจ้าอย่างรุนแรงมีการนำหมูไปถวายเป็นเครื่องบูชาในวิหารของพระเจ้ามีการเนรเทศคนอิสราเอลให้ออกไปจากยูเดียซึ่งส่วนใหญ่ถูกเนรเทศให้ไปอยู่ในพื้นที่บริเวณเอเชียไมเนอร์แต่คนอิสราเอลก็ยังรักษาความเป็นยิวและสามารถอยู่รอดจนกรีกเสื่อมอำนาจและจนมาถึงยุคสมัยของอาณาจักรโรมัน อิสราเอลตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมันโดยดินแดนอิสราเอลถูกเรียกว่าแคว้นยูเดียกษัตริย์ที่ปกครองอิสราเอลในช่วงเวลาแรกๆคือเฮโรดผู้ซึ่งต้องการสังหารพระเยซูก่อนที่พระองค์จะประสูติโดยการแกล้งสอบถามข้อมูลจากโหราจารย์ทั้งสามแต่ก็ไม่สำเร็จและภายหลังพระเยซูประสูติเฮโรดก็พยายามเป็นครั้งที่สองในการสังหารพระเยซูโดยการสั่งการสังหารเด็กชายทั้งหมดที่อายุตั้งแต่สองขวบลงมาในเบธเลเฮมและพื้นที่ใกล้เคียง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นสิ่งสะท้อนอย่างชัดเจนว่ามารซาตานต้องการสังหารหญิงนั้นแต่แรกแต่ทำไม่ได้ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เห็นถึงความจริงที่สำคัญสองประการ ประการแรกมารซาตานเป็นผู้ครองโลกตลอดมาในทุกยุคทุกสมัยผ่านอาณาจักรต่างๆมันเป็นผู้ครอบครองอำนาจสูงสุดในโลกตลอดมาทั้งอำนาจทางการทหารเศรษฐกิจและศาสนามันมีอำนาจถึงขนาดสามารถที่จะยกอาณาจักรทั้งปวงในโลกให้พระเยซูหากพระเยซูยอมก้มกราบมันซึ่งถูกบันทึกเอาไว้ในมัทธิวบทที่สี่ ประการที่สองถึงแม้มารซาตานจะมีอำนาจสูงสุดในโลกแต่มารซาตานไม่เคยมีอำนาจอยู่เหนือการปกป้องของพระเจ้าและแผนการของพระองค์ วิวรณ์บทที่สิบสองพระคัมภีร์กล่าวต่อว่าหลังจากหญิงนั้นคลอดบุตรบุตรนั้นเล็งถึงพระเยซูซึ่งพระองค์ถูกรับไปอยู่กับพระบิดาเพื่อรอวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาและหญิงนั้นได้รับการปกป้องด้วยการได้รับปีกของอินทรีบินไปอยู่ในที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้เป็นระยะเวลาสามปีครึ่งข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เล็งถึงอิสราเอล หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนซึ่งในช่วงเวลาแห่งยุคสุดท้ายคนอิสราเอลแท้จริงที่พระเจ้าเลือกสรรไว้จากทุกๆเผ่าจะได้รับการประทับตราและถูกนำไปอยู่ในที่ปลอดภัยของพระเจ้าตลอดสามปีครึ่งที่พระเจ้าทรงเทการพิพากษาของพระองค์ลงมาจนสิ้นสุดวาระที่มารซาตานและผู้รับใช้ของมันถูกโยนลงบึงไฟนรก คำว่าปีกของนกอินทรีที่หญิงนี้ได้รับหมายถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าเป็นสิ่งเดียวกันกับที่อิสราเอลได้รับการช่วยกู้ออกจากการเป็นทาสในอียิปต์พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้านำพวกเขาออกมาด้วยปีกแห่งนกอินทรี อพยพบทที่สิบเก้าข้อสี่กล่าวว่าพวกเจ้าเองได้เห็นสิ่งที่เรากระทำแก่ชาวอียิปต์แล้วและเห็นวิธีที่เราพาเจ้ามาเหมือนลูกนกอินทรีบนปีกแม่ของมันและนำเจ้ามาถึงเรา พระเจ้าปกป้องคนของพระเจ้าและช่วยกู้คนของพระองค์เหมือนแม่นกอินทรีที่ปกป้องลูกของมัน พระคัมภีร์กล่าวถึงลักษณะของมารซาตานคือมังกรสีแดงมีเจ็ดหัวสิบเขาและแต่ละหัวสวมมงกุฎความหมายของสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกกล่าวอธิบายไว้อย่างชัดเจนในวิวรณ์บทที่สิบเจ็ด วิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อแปดถึงข้อสิบสี่กล่าวว่าสัตว์ร้ายที่ท่านได้เห็นนั้นครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่แต่บัดนี้ไม่มีมันจะขึ้นมาจากนรกขุมลึกและไปสู่ความพินาศของมันชาวโลกทั้งหลายซึ่งไม่มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิตนับตั้งแต่ทรงสร้างโลกจะประหลาดใจเมื่อเห็นสัตว์ร้ายนี้เพราะครั้งหนึ่งมันเคยมีชีวิตอยู่และบัดนี้ไม่มีแต่มันจะมาในอนาคต ในเรื่องนี้ต้องใช้ปัญญาตรีตรองเจ็ดหัวคือเนินเขาเจ็ดยอดที่หญิงนั้นนั่งอยู่ทั้งยังหมายถึงกษัตริย์เจ็ดองค์ซึ่งห้าองค์ล่วงไปแล้วองค์หนึ่งเป็นอยู่อีกองค์หนึ่งยังไม่มาแต่เมื่อมาแล้วจะอยู่เพียงชั่วระยะหนึ่งสัตว์ร้ายซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่แต่บัดนี้ไม่มีคือกษัตริย์องค์ที่แปดมันร่วมในกลุ่มของกษัตริย์ทั้งเจ็ดองค์ด้วยและกำลังจะไปสู่ความพินาศของมัน ส่วนเขาทั้งสิบที่เห็นนั้นคือกษัตริย์สิบองค์ที่ยังไม่ได้ครองราชย์แต่จะได้รับอำนาจในฐานะกษัตริย์ร่วมกับสัตว์ร้ายนั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆพวกเขาจะมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบฤทธิเดชและอำนาจแก่สัตว์ร้ายนั้นพวกเขาจะทำศึกกับพระเมสสโปดกแต่พระเมสสโปดกจะทรงพิชิตพวกเขาเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลายเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและสาวกผู้สัตย์ซื่อที่พระองค์ทรงเรียกและทรงเลือกไว้จะอยู่กับพระองค์ หัวทั้งเจ็ดให้ความหมายถึงสิ่งสองสิ่งสิ่งแรกคือเมืองที่หญิงโสเภณีแห่งบาบิโลนนั่งอยู่พระคัมภีร์ใช้คำว่าเนินเขาเจ็ดยอดซึ่งหมายถึงวาติกันเรื่องนี้จะไม่ถูกกล่าวรายละเอียดใน อี พี นี้แต่หากท่านใดสนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของหญิงโสเภณีแห่งบาบิโลนและเมืองที่นางนั่งอยู่สามารถศึกษาได้จากหนังสือเรื่อง A Woman Ride the Beast ของผู้เขียนที่ชื่อว่า Dave Hunt ซึ่งเป็น commentary และนักเขียนที่มีความเข้าใจพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งมากๆท่านหนึ่งโดยสามารถดูรายละเอียดจากลิงก์ด้านล่าง ความหมายอีกอย่างหนึ่งของหัวทั้งเจ็ดคือกษัตริย์เจ็ดองค์ วิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ดกล่าวว่าทั้งยังหมายถึงกษัตริย์เจ็ดองค์ซึ่งห้าองค์ล่วงไปแล้วองค์หนึ่งเป็นอยู่อีกองค์หนึ่งยังไม่มาแต่เมื่อมาแล้วจะอยู่เพียงชั่วระยะหนึ่งสัตว์ร้ายซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่แต่บัดนี้ไม่มีคือกษัตริย์องค์ที่แปดมันร่วมในกลุ่มของกษัตริย์ทั้งเจ็ดองค์ด้วยและกำลังจะไปสู่ความพินาศของมัน พระคัมภีร์กล่าวว่ากษัตริย์ห้าองค์ล่วงไปแล้วคนหนึ่งเป็นอยู่และอีกคนยังไม่มาหมายถึงกษัตริย์ของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดอาณาจักร คำว่ากษัตริย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลเฉพาะเจาะจงการพยายามระบุตัวบุคคลโดยการยกชื่อกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แต่ละคนเช่นเนบูคัสเนสซาร์แห่งบาบิโลนไซรัสแห่งเปอร์เซียอเล็กซานเดอร์แห่งกรีกหรือจูเลียสซีซ่าแห่งอาณาจักรโรมันการตีความในลักษณะนี้ไม่ถูกต้องเพราะกษัตริย์ในที่นี้ไม่ใช่การกล่าวในลักษณะการระบุตัวบุคคลแต่หมายถึงตำแหน่งหรือผู้ใดก็ตามที่อยู่ในตำแหน่งกษัตริย์ กษัตริย์ห้าคนที่ล่วงลับไปแล้วหมายถึงกษัตริย์ของห้าอาณาจักรซึ่งเป็นเครื่องมือของมารซาตานในการกำจัดอิสราเอลคืออียิปต์อัสซีเรียบาบิโลนเปอร์เซียและกรีกอาณาจักรเหล่านี้ล่มสลายไปหมดแล้ว กษัตริย์ที่เป็นอยู่คือกษัตริย์องค์ที่หกหมายถึงกษัตริย์แห่งอาณาจักรโรมัน หัวที่เจ็ดหรือกษัตริย์องค์ที่เจ็ดที่พระคัมภีร์กล่าวว่ายังไม่มาแต่เมื่อมาแล้วจะอยู่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งหมายถึงผู้ต่อต้านพระคริสต์และอาณาจักรของมันซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงวาระเจ็ดปีสุดท้าย วิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดกล่าวว่าสัตว์ร้ายซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่แต่บัดนี้ไม่มีคือกษัตริย์องค์ที่แปดมันร่วมในกลุ่มของกษัตริย์ทั้งเจ็ดองค์ด้วยและกำลังจะไปสู่ความพินาศของมัน พระคัมภีร์กล่าวถึงกษัตริย์องค์ที่แปดซึ่งไม่ได้แสดงออกในลักษณะของการเป็นหัวของมังกรเพราะกษัตริย์องค์ที่แปดคือมารซาตานผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังและกุมอำนาจทั้งหมดของอาณาจักรทั้งหลายพระคัมภีร์กล่าวว่ามันอยู่ร่วมกับกษัตริย์ทั้งเจ็ดหมายถึงมันอยู่มาตลอดในทุกยุคทุกสมัย พระคัมภีร์กล่าวถึงเขาสิบเขาของมังกรซึ่งวิวรณ์บทที่สิบเจ็ดให้ความหมายของเขาทั้งสิบคือกษัตริย์ทั้งสิบที่ยังไม่ได้ครองราชย์ วิวรณ์บทที่สิบเจ็ดข้อสิบสองถึงข้อสิบสี่กล่าวว่าส่วนเขาทั้งสิบที่เห็นนั้นคือกษัตริย์สิบองค์ที่ยังไม่ได้ครองราชย์แต่จะได้รับอำนาจในฐานะกษัตริย์ร่วมกับสัตว์ร้ายนั้นเป็นระยะเวลาสั้นๆพวกเขาจะมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบฤทธิเดชและอำนาจแก่สัตว์ร้ายนั้นพวกเขาจะทำศึกกับพระเมสสโปดกแต่พระเมสสโปดกจะทรงพิชิตพวกเขาเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลายเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและสาวกผู้สัตย์ซื่อที่พระองค์ทรงเรียกและทรงเลือกไว้จะอยู่กับพระองค์ พระคัมภีร์ให้ความหมายเขาทั้งสิบหมายถึงกษัตริย์สิบองค์ที่ยังไม่ได้ครองราชย์ความหมายตรงนี้หมายถึงกษัตริย์สิบองค์นี้ยังไม่มาแต่พวกเขาจะมาในเวลาที่ผู้ต่อต้านพระคริสต์ปรากฏและกษัตริย์ทั้งสิบคนนี้จะมีมติเป็นเอกฉันท์ในการมอบอำนาจและเป็นผู้รับรองสิทธิอำนาจให้กับสัตว์ร้ายนั้นซึ่งหมายถึงผู้ต่อต้านพระคริสต์ มีการตีความเป็นอันมากว่ากษัตริย์สิบคนนี้คือผู้นำกลุ่มประเทศ จี สิบ หรืออื่นๆอีกมากมายแต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นสาระสำคัญเท่าไรนักเพราะเมื่อเงื่อนไขทั้งหมดปรากฏคืออาณาจักรสุดท้ายของมารซาตานปรากฏถึงเวลานั้นผู้นำหรือกษัตริย์สิบองค์ก็จะถูกเปิดเผยตัวเช่นกัน ลักษณะของอาณาจักรสุดท้ายของมารซาตานถูกบรรยายเอาไว้ในดาเนียลบทที่สองว่าเป็นอาณาจักรที่เป็นส่วนเท้าของรูปปั้นในความฝันของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ซึ่งเป็นส่วนที่ทำจากดินเหนียวผสมเหล็ก ดาเนียลบทที่สองข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบห้ากล่าวว่าข้าแต่กษัตริย์ฝ่าพระบาทได้ทอดพระเนตรเห็นรูปปั้นมหึมาตั้งอยู่ต่อหน้าเปล่งประกายเจิดจ้ามีลักษณะน่าครั่นคร้ามศีรษะของรูปปั้นนั้นทำด้วยทองคำบริสุทธิ์หน้าอกและแขนทำด้วยเงินท้องและต้นขาทำด้วยทองสำริดขาทำด้วยเหล็กเท้าเป็นเหล็กบนดินเหนียวขณะฝ่าพระบาททอดพระเนตรอยู่นั้นก็มีหินก้อนหนึ่งถูกสกัดออกมา แต่ไม่ใช่ด้วยมือของมนุษย์ หินนั้นกระแทกเท้าของรูปปั้น ซึ่งทำด้วยเหล็กบนดินเหนียว แตกกระจาย แล้วเหล็ก ดินเหนียว ทองสำริด เงิน และทองคำ ก็แหลกเป็นชิ้นๆ และกลายเป็นเหมือนแกลบ ที่ลานนวดข้าว ในฤดูร้อน ซึ่งลมพัดปลิวหายไป ไม่เหลือร่องรอยไว้เลย แต่หินที่กระแทกรูปปั้น กลับกลายเป็นภูเขามหึมา ปกคลุมทั่วโลก อาณาจักรสุดท้ายของมารซาตาน เป็นส่วนเท้า ซึ่งหมายถึงมีนิ้วเท้าสิบนิ้ว และทำจากดินเหนียวผสมเหล็ก หมายถึงอาณาจักรนี้ จะเป็นการรวมกันของประเทศต่างๆมากหลาย ทั้งแข็งแกร่ง และไม่แข็งแกร่ง ทั้งประเทศที่เป็นมหาอำนาจ และประเทศที่ด้อยพัฒนา แต่จะมีผู้นำหลักมาจากสิบประเทศมหาอำนาจ อาณาจักรแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นภายใต้ชื่อที่ถูกเรียกว่า รัฐบาลโลกเดียว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ทั้งสิ่งดี และสิ่งที่ไม่ดี ทั้งสงคราม หรือการก่อการร้าย หรือการร่วมมือกันระหว่างประเทศ หรือความขัดแย้งกันระหว่างประเทศ หรือสนธิสัญญาต่างๆ ทุกๆเรื่องทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นจากความจำเป็นตามสถานการณ์ หรือเหตุการณ์พาไป แต่ทั้งหมดถูกวางแผนเอาไว้ และที่สำคัญ ถูกกำหนดผลลัพธ์เอาไว้ก่อนแล้วแต่แรก โดยเป้าหมายสุดท้าย คือการสถาปนา อาณาจักรสุดท้ายของมารซาตาน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับ Christian ในการเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เป็นไปในโลกปัจจุบัน หากจะคิดว่าโลกปัจจุบันเป็นโลกเสรี มารซาตานไม่มีอำนาจเหนือโลกนี้ นั่นเป็นความคิดที่ผิดอย่างสิ้นเชิง พระคัมภีร์กล่าวอย่างชัดเจนว่า มังกร คือมารซาตาน และหัวของมัน คือกษัตริย์ ซึ่งหมายถึงผู้ปกครอง ซึ่งทุกวันนี้มันยังครอบครอง เหมือนอย่างที่มันทำมา ตลอดทุกยุคทุกสมัย หากจะคิดว่าองค์กรต่างๆในโลก ความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลก หรือประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลก ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของมารซาตาน ก็เป็นความคิดที่ผิดโดยสิ้นเชิง และขัดแย้งกับพระคัมภีร์ ความหมายอีกประการหนึ่ง ของหัวทั้งเจ็ด ของมังกรสีแดง หรือมารซาตาน นอกจากจะให้ความหมายถึงการเป็นผู้ครอบครอง หรือผู้ที่มีอำนาจ เหนืออาณาจักรทั้งหลายในโลกตลอดมา จากอดีตถึงปัจจุบัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งนี้ยังสะท้อนว่าสิ่งต่างๆในโลกอยู่ภายใต้การควบคุมของมันทั้งสิ้น ทั้งการศึกษาและวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการกำหนดกรอบความคิดของผู้คนทั้งหลาย เศรษฐกิจและการเงิน เครื่องมือในการทำให้ผู้คนตกเป็นทาส สื่อ ความบันเทิง และการล่อลวงต่างๆในโลก เพื่อให้ผู้คนทั้งหลายรักโลก และดำเนินชีวิตตามความต้องการของเนื้อหนัง พระเยซูตรัสสั่งผู้เชื่อทั้งหลายว่าจงสังเกตและเฝ้าระวังซึ่งหาก Christian ระวังและสังเกตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะพบว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้และนี่คือความหมายที่แท้จริงของความหมายของสัตว์ร้ายที่พระคัมภีร์ต้องการสื่อสารกับ Christian คือให้รู้จักสังเกตและเฝ้าระวังเพราะเวลาณปัจจุบันนี้มารซาตานเร่งทำงานในการสถาปนาอาณาจักรของมันและคนของมันคือผู้ต่อต้านพระคริสต์และผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จระหว่างนี้การงานของมันจะชัดเจนมากขึ้น Christian ต้องรู้จักสังเกตและแยกแยะมากขึ้นเพราะเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว และนี่คือความหมายของสัตว์ร้ายตัวแรกมังกรสีแดงที่มีเจ็ดหัวและสิบเขาใน อี พี ต่อไปจะกล่าวถึงสัตว์ร้ายตัวที่สองซึ่งขึ้นมาจากทะเลและมีลักษณะคล้ายสัตว์ร้ายตัวแรกอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อต่อไป Eliplanet Ministry มีเป้าหมายที่จะจัดทำคำสอนตามการทรงนำของพระเจ้าและแปลคำสอนออกเป็นภาษาต่างๆเพื่อเป็นพระพรต่อผู้ฟังในประเทศต่างๆทั่วโลกโดยเป้าหมายคือการจัดทำคำสอนแบบการอธิบายพระคัมภีร์และแปลคำสอนเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนญี่ปุ่นละตินฝรั่งเศสภาษาไทยและภาษารัสเซียในหนังสือดาเนียลบทที่สิบสองข้อสามกล่าวว่าบรรดาผู้มีปัญญาจะส่องแสงเหมือนความสว่างแห่งฟ้าสวรรค์และบรรดาผู้ที่นำคนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรมจะส่องสว่างดั่งดวงดาวชั่วนิรันดร์ในมัทธิวบทที่สิบข้อสี่สิบสองกล่าวว่าและถ้าผู้ใดเอาน้ำเย็นถ้วยหนึ่งให้ผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งคนใดเพราะเขาเป็นสาวกของเราเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้นั้นจะไม่ขาดบำเหน็จของตน หากท่านมีความประสงค์ในการเป็นหนึ่งในผู้ที่จะนำคนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรมและจะส่องสว่างดั่งดวงดาวชั่วนิรันดร์ดังที่กล่าวเอาไว้ในหนังสือดาเนียลท่านสามารถสนับสนุน mission ของเราได้โดยดูรายละเอียดจากลิงก์ด้านล่างขอสันติสุขของพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน